สวัสดีค่ะ ออร่าทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีธนูประจำเดือนเมษายนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบห้า มกราคมเป็นธาตุไฟนะคะ ตัวตนปัจจุบันเป็นคนเดินทางเก่ง ทุกการเดินทางเนี่ยมีเป้าหมายตลอดพุ่งไปหางานอย่างเดียว ปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ สามารถควบคุมอารมณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะ ใจเย็นรอบคอบ ถี่ถ้วนคิดบวกใช้ปัญญาตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีสติปัญญาไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างมีความอดทนและมีความสามารถเพราะคุณเนี่ยจะทราบดีเลยนะคะ ว่ากรุงโรมเนี่ยไม่ได้สร้างวันเดียวเสร็จนะคะ แต่คุณก็จะทำให้มันเนี่ยเห็นว่าถึงมันไม่ได้เสร็จในวันเดียวเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่ในทุกๆวันเนี่ยมันจะมีแต่ความคืบหน้าแล้วก็เกิดประโยชน์ใช้ได้จริงจับต้องได้จริงสร้างความเจริญและความปลอดภัยให้กับทุกชีวิตให้มีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะเนี่ยเพราะไพ่ทุกใบในสำรับเนี่ยนะคะไปในทิศทางมุ่งมั่นแล้วก็มันจะต้องมีความคืบหน้าของการกระทำการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการดูแต่ละจุดต้องการทำงานให้สำเร็จต่อไปนะคะตัวสเตนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังเลยความกล้าหาญการกระฉับกระเฉงการใช้พลังในตัวเองนะทำอย่างมุ่งมั่นชอบความท้าทายมันที่สุดเลยแม้แต่ใครจะมาขัดแข้งขัดขาคุณคุณก็ไม่กลัวก็เพราะว่าคุณใช้เหตุใช้ผลใช้ปัญญาใช้ความถูกต้องเป็นหลักไงฮะมีวิสัยทัศน์ก้าวทันโลกใหม่ๆเสมอๆเลยนะจะไม่ใช้ความรุนแรงแล้วก็เป็นคนที่มีสติและความรอบคอบการใช้ความอดทนอดกลั้นกลั่นกรองแล้วใช้ระยะเวลาให้เกิดประโยชน์ที่สุดอัปเดตอยู่ตลอดเวลาไม่มีการตกเทรนเลยล่ะคนเนี้ยต่อไปนะคะตัวราชินีไม้เท้าเนี่ยก็หมายถึงว่างานทุกชิ้นของคุณเนี่ยจะเป็นไปอย่างรวดเร็วและต่อยอดได้อย่างดีมากเลยทำงานด้วยความคล่องแคล่วว่องไวทำสิ่งใดมันเติบโตทำสิ่งใดมันก้าวหน้าแล้วก็มีแต่คนเนี่ยอยากเข้ามาหาคุณเพราะคุณเนี่ยเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้กับเขาให้เขาเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานมันมีประโยชน์อะกับคนส่วนใหญ่อะมันเป็นการที่แบ่งปันอย่างถูกต้องหรือไม่ก็ผู้ร่วมงานทั้งหลายของคุณเนี่ยนะทำงานด้วยความกระตือรือร้นแล้วก็มีแต่ความรอบคอบสร้างสรรค์และสดใสมีความมุ่งมั่นกันตลอดเลยสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันกลมเกลียวและลงตัวกันได้เลยนะคะไม่ว่าจะทำการสิ่งใดมันจะพัฒนาไปได้เลยค่ะไม่ได้มายืนยิ้มเท่ๆนะจะบอกให้ที่ยิ้มเนี่ยก็เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นไปในทิศทางที่ดีแล้วเข้าที่เข้าทางและทำให้คุณเนี่ยมีความสุขมันชื่นใจมันชื่นใจกับผลผลิตที่เราได้ทำสิ่งที่เราได้ลงมือลงไปนะคะไม่ว่าคุณจะปักหรือคุณจะปลูกความรู้หรือคุณจะปลูกการงาน คุณจะกู้ศักดิ์ศรีทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยแบบโดนคนว่ากล่าวโดนคนให้ร้ายวันนี้ล่ะค่ะคุณจะกู้ศักดิ์ศรีกลับมาคืนได้อย่างสวยงามต้องบอกว่ายืนแบบมีเกียรติสีสันของคุณคือความมั่นคงปรูดปราดและเป็นไปได้แถมมีแต่การเจริญเติบโตไม่มีวันหยุดด้วยนะคะคุณมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความจริงใจคุณจะภูมิใจในความที่คุณอดทนการที่คุณ balance คิดแล้วด้วยเหตุด้วยผลมันเลยได้ออกมาเป็นพลังงานของการเปลี่ยนแปลงอะนะคะไม่คาดคิดเลยว่าจะเจอสิ่งที่มันดีขนาดเนี้ยก็เพราะอนาคตอันใกล้เนี่ยคุณได้ราชินีถ้วยฉลาดใจกว้างเป็นคนที่สังเกตเก่งเป็นคนที่คอยดูคอยพิจารณาอย่างรอบคอบและถี่ถ้วนนะคะแม้สถานการณ์จะดูนิ่งๆนะคะแต่คุณก็ไม่ประมาทเตรียมตัวรับมือไว้ล่วงหน้าเลยอะว่าเอ้นิ่งๆแบบเนี้ยเผื่อมันมีอะไรประเมินสถานการณ์เก่งไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะคะเนี่ยคุณเนี่ยประเมินสถานการณ์ได้อย่างถูกต้องแม้ว่านิ่งๆคิดว่าไม่มีอะไรแต่คุณก็ไม่ได้อยู่เฉยหรอกจะกลัวอะไรอะก็เพราะว่ามีแต่ความปลอดภัยเขาดูแลให้หมดอะเพราะคุณจะทำความสะอาดครั้งยิ่งใหญ่ไงคะฉลาดค่ะชาวราศีธนูเหนือคนแล้วล่ะค่ะงานนี้ต่อไปนะคะใบสรุปเลยได้แปดถ้วยเขาเนี่ยเป็นคนที่หลีกเลี่ยงการปะทะมากเลือกที่จะเดินไปข้างหน้ามากกว่าเขาจะใช้สติปัญญาอย่างมีเหตุและมีผลจะไม่ใช้อารมณ์ความรุนแรงนะคะเพราะฉะนั้นจะไม่ไม่มาชวนทะเลาะทำเรื่องที่มันไม่เกิดประโยชน์อ่ะมันไร้สาระเขาจะทำแต่ที่มันมีประโยชน์นะคะเขาได้หมดเลยเห็นไหมฮะเพราะเขาสามารถจัดการได้เขาไม่เอาด้วยไอ้ตรงเรื่องของความรุนแรงใครจะมาทำร้ายเขาเขารู้หมดแล้วเขารู้ทันหมดแล้วไงมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับคนส่วนใหญ่ไงฮะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูเนี่ยเขาก็เลือกที่จะช่วยกับคนส่วนใหญ่พาคนส่วนใหญ่เนี่ยไปถึงฝั่งให้จงได้เนี่ยนะคะเขาเลยละทิ้งบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้จำเป็นไม่ได้สำคัญอดีตก็อยู่ส่วนอดีตเราเดินหน้าไปหาปัจจุบันดีกว่าปัจจุบันคือความจริงที่เราจะก้าวไปอนาคตยังมาไม่ถึงไม่ต้องซีเรียสแต่วางแผนได้ไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งยึดติดเรื่องอดีตโอ้มันเสียดายไอ้นั่นมันเสียดายไม่ต้องค่ะไม่ต้องเสียดายเสียดายที่เราลงมือทำช้าดีกว่านะคะเพราะว่าปัจจุบันทำดีกว่าอดีตได้นะคะสิ่งอะไรที่เราทิ้งไปแล้วนั่นหมายถึงว่ามันไม่น่าสนใจแล้วมันไม่มีอะไรต้องสนใจแล้วมันต้องไปทำอย่างอื่นได้แล้วกระเจิงกระจุยกระจายเลยนะหมายถึงว่าคุณพัฒนาได้อย่างดีเยี่ยมและถูกต้องด้วยมีแต่คนชื่นชมคุณไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะคะเพราะคุณทำสิ่งที่ดีและถูกต้องสง่าผ่าเผยเลยนะคะชาวราศีธนูคำใดในคลิปทำให้สุภาพเนี่ยเราต้องกราบขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับอรทาโร่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ